อ่า <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับ ผม วันนี้ช่างแกะมา <coughs> เนี่ยครับ มานำเสนอนะครับ มีดเล็กเหล็กก้านวาล์วนะครับ <laughs> มีดเล็กเหล็กก้านวาล์วนะครับ คงจะเห็นกันแล้วนะครับ ก้านวาล์วนะครับ อันนี้เป็นวาล์วเรือเดินสมุทรนะครับนะ เรือเดินสมุทรเรือเดินทะเลนะครับนะ มันจะเป็นวาล์วขนาดใหญ่นะครับ อันนี้วาล์วขนาดใหญ่เนี่ยมันจะเป็นวาล์วของเรือบรรทุกน้ำมันนะครับนะครับ ขนาดยักษ์ใหญ่เลยนะครับนะหลายหมื่นตันว่างั้นเถอะ อันนี้ก็จะเป็นเรือ จะเป็นไอ้วาล์วของเครื่องทำไฟภายในเรือนะครับนะ ครับผมก็ได้มานะได้มาอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็เอามาทำนะครับ ตัดครึ่งนะครับ ตัดครึ่งทำเป็นมีดเล็กนะครับ มีดเล็กเหล็กก้านวาล์วปกติเนี่ยที่ทำขายนะฮะ ทำขายอยู่หลายเวอร์ชั่นก็จะเป็นมีดเล็กเหล็กแบริ่งนะครับนะ มีดเล็กเหล็กแบริ่งนะครับ มีดก้านวาล์วเนี่ย ทุกที่เมื่อก่อนเนี่ยทำเนี่ยขายนะครับ ที่ทำขายอยู่เมื่อก่อนเนี่ยฮะนะ ไอ้เอาช่วงแล้วมาเนี่ยจะขายในราคาเล่มละ 2,500 ถึง 3,000 นะครับนะ เหล็กก้านวาล์วนะครับเมื่อก่อนมันหายากจังนะแต่ว่าตอนนี้นะครับก็มีอยู่พอประมาณนะครับนะ ก็ผมมี วัตถุดิบเยอะนะครับผมก็จะขาย ขายให้พี่น้องแฟนคลับของผมนะครับได้ใช้ของดีๆกันนะครับในราคามิตรภาพนะครับ ของวัตถุดิบมันมีเยอะก็ราคาก็ลงมาหน่อยนะครับ เวอร์ชั่นนี้นะครับเป็นเวอร์ชั่นแรกที่ผมเอามาทำเป็นมีด ไอโบวี่ขนาด6นิ้วกับมีดเหน็บนะฮะนะอันนี้นะ มีดเหน็บขนาด6นิ้วเหมือนกันนะครับสันหนาประมาณ6มิลขึ้นไปนะฮะเนี่ยนะ อันมีดเหน็บนี่ก็สวยงามมากนะครับนี่นะ ก็ ปอกนี่ก็เป็นทองเหลืองนะครับนะครับผมอันนี้ก็ขายราคามิตรภาพนะครับอันนี้นะ จะขายราคา 1,800 บาทนะครับนะ 1,800 บาทพอนะ
รวมส่งนะครับ
พอ รวมส่งนะครับนะ 1,850 บาทนะครับนะขออีก50 บาทนะเนาะ ถ้าขาย 2,000 ก็ได้นะอันนี้แบบว่า เป็นแบบว่าของขวัญ สำหรับช่างแกะต้อนรับปี65กันแล้วกันนะครับนะคิดว่าเป็นเวอร์ชั่นไอ้ ของขวัญปีใหม่ล่วงหน้าแล้วกันนะครับปกตินี่ผมจะเอามาทำขายเนี่ยประมาณเล่มละ 3,000 ยังได้เลยนะครับนะ 3,000 2,500 เนี่ย ได้หมดถ้าผมจะขายนะแต่อันนี้ว่า อันนี้ผมว่าพอดีมันมีอยู่เยอะนะฮะมีอยู่พอประมาณนะครับอันนี้นะ ก็เอามาตัด ให้พี่น้องแฟนคลับของช่างแกะได้ใช้กันนะครับมีดเล็กเหล็กก้านวาวนะครับ ปกตินี่มีดเล็กเหล็กแบริ่งนี่ผมขายเล่มละ 1,600 บาทนะครับนะ แต่อันนี้เป็นมีดเล็กเหล็กก้านวาวนะครับผมจะขายแค่ 1,800 บาทแค่ 1,850 บาทรวมส่ง EMS นะครับนะ มีอยู่ไม่มากนะครับผมจะทำแค่เวอร์ชั่นเดียวพอละนะเพราะว่าเสียดายเหล็กพวกนี้ อันหนึ่งนะครับ อันหนึ่งเนี่ยผมตีมีดโบวี่ขนาด10 นิ้วได้1เล่มนะครับราคาที่ขายเนี่ย 3,500 บาทนะครับนะ ผมเอามาตีนี่ได้2เล่มนะครับนะ เอาตีอันนี้ได้2เล่มนะครับก็เฉลี่ยกันนะครับนะ3,000 อันนั้นนี่เล่มเดียวนี่ได้ 3,500 นะครับอันนี้2เล่มนี่ได้ 3,600 นะครับนะ ก็ แพงค่าแรงไปนิดเดียวครับเพราะว่ามันเป็นได้2เล่มนะฮะแต่ว่าวัตถุดิบเนี่ยถ้าตีโบวี่10 นิ้วเนี่ยมันจะได้เล่มเดียวนะถ้าตีโบวี่6 นิ้วมันได้2เล่มนะฮะไม่บางนะครับสันกระดาษลองหยิบให้ เล็งๆให้เขาดูหน่อย ก็ ด้ามเนี่ยฮะด้ามนี่ก็จะเป็น ไม้สาทรนะครับไม้สาทรนะครับไม้สาทรไม้ชิงชันอะไรพวกนี้นะครับนะ
ไม้อันนี้มีไม้ประดู่สายฟ้าด้วยนะครับ
ไม้ ตอนดำๆนี่จะเป็นไม้ชิงชันเนาะ
มีไม้ประดู่สายฟ้าด้วย
นะ ครับก็ปนกันไปนะครับนะ ก็อย่างว่านั่นแหละครับไอ้มีดเหน็บนี่มันจะคล้ายๆมีดหมอเลยนะครับอันนี้นะ อันนี้นะถ้าจะให้ลงอักขระนะครับลงอักขระหรือว่า ใส่มวลสารนะครับก็เพิ่มค่าขันตั้งให้มาอีก200 บาทนะครับนะก็จะเป็น 2,000 บาทผมจะทำให้นะครับลงอักขระนะฮะลงอักขระ แล้วก็ใส่มวลสารตรงท้ายนี่นะครับนะก็จะเพิ่มมาอีก200 บาทนะครับตรงนี้ทำให้ฟรีไม่ได้ครับเพราะว่ามันขันครูนะขันครูเขาสั่งไว้199 บาทนะครับนะตีว่า200ก็แล้วกันเนาะ ครับอันนี้ก็เป็น จะทำให้นะครับนะ แล้วก็จะ ให้ไอ้ท่านพระครูนะครับนะเขา อธิษฐานจิตให้ด้วยนะครับนะ ท่านพระครู ของผมนี่ก็เสียนะครับนะครับผมก็ วันนี้นะครับ ไอ้มีดพวกนี้นะครับเป็นมีดก้านวาวนะครับมันจะเป็นเหล็ก 440C นะครับนะ คมนะคมกริบเลยนะครับไอ้เรื่องคมนี่ยกให้มันนะฮะนะ เรื่องคมแล้วก็ การ ทนทานต่อสนิมนี่ก็พอได้นะครับนะ ถ้ารักษาดีๆนะครับ ใช้แล้วเช็ดถูล้าง เช็ดให้แห้งนะครับชโลมน้ำมันเป็นบางครั้งนะเก็บไว้นะฮะ เก็บไว้ อย่างดีนะครับไม่เป็นสนิมนะครับอยู่ที่ การที่เราใช้นะครับ
อันนี้มีฝักด้วยนะครับฝัก
เราจะเขอะเท่าไหร่ ครับ ฝักนี่จะเป็นไม้สักทองโบราณนะครับนะอายุเป็น100 ปีนะครับพันด้วยเชือกมงคลนะครับนะ พันด้วยเชือกมงคลนะครับอันนี้นะ เชือกนี้ก็เป็นเชือกทุบเทียนชัยนะครับนะ ก็อย่างดีนะครับความคมนี่เป็นเลิศนะครับกันสนิมเนี่ยถ้าใช้ดีๆอย่าไป ยึดถือนะครับว่า เป็นสนิมหรือเปล่านะมันอยู่ที่การใช้งานเหล็กทุกชนิดนะครับ มันมีคาร์บอนอยู่ในตัวมันนะเหล็กดีๆนะครับ ถ้าเราไม่ทำความสะอาดหรือว่าละเลยปล่อยทิ้งปล่อยขว้างสนิมผิวมันจะขึ้นนะครับ เหล็กกับสนิมนี่มันเป็นของคู่กันนะครับไอ้ที่ไม่เป็นสนิมเลยก็คือ1สเตนเลสนะฮะ2อลูมิเนียมอะไรพวกเนี้ยนะ อันนั้นเนี่ยเอามาทำมีดไม่ได้มันไม่คมนะฮะถ้าเหล็กที่มันมีความคมเนี่ย ก็ ดูภาษามันสิครับเหล็กผสมนะฮะไม่ใช่ว่า เป็นไทเทเนียมหรือว่าเป็นสเตนเลสนะไม่ใช่นะเหล็กผสม นิกเกิลนะเหล็กผสม อะไรอ่ะ คาไอสเตนเลสหรือว่าไอโครเมียมอะไรพวกนี้มันเป็นส่วนผสมนะครับส่วนผสมหลักของมันก็คือเหล็กนะฮะเหล็กกับสนิมนี่เป็นของคู่กันนะฮะมันอยู่ที่การเราใช้งานนะครับ ความคมนี่เป็นเลิศนะครับนะ ความคมนี่เป็นเลิศเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้งานได้เลยครับนี่นะอันนี้นะ ใช้งานจริงได้ครับ คมชนิดที่ว่า เฉียบขวดก็แล้วกันนะฮะ อันนี้ว่าคมไม่คมก็ดูนะครับการเฉือนนะครับนะ การเฉือนมันนะ ก็แล้วแต่ใครจะชอบรูปทรงมันนะครับก็จะมี สองแบบนะครับนะ อันนี้แบบ มีดเหน็บนะฮะมีดเหน็บอันนี้แบบโบวี่อันนี้ไทยแท้นะฮะไทยแท้ไทยเดิมนะฮะอันนี้ฝรั่งนะฮะฝรั่งนะอันนี้ทรงฝรั่งทรง American Standard ว่างั้นนะโบวี่นะของทรงอเมริกานะอันนี้ทรงไทยแลนด์นะฮะไทยแลนด์ นี่ครับ ทำกับข้งกับข้าวเนี่ยโอ้สบายนะครับเนี่ยนะ เชือดเฉือนนะแทงเนาะนี่นะ อันนี้คือความคมของมันนะฮะความคมของมัน ความคมเนี่ย ไม่มีอะไรสู้ก้านวาล์วได้หรอกนะครับผม นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมา ทดสอบความแข็งกันบ้างนะ เนี่ยครับใช้แล้วก็ต้องเช็ดนะพวกนี้นะเช็ดให้แห้งเลยนะครับนะ เก็บไว้นานๆหรือว่าไม่ค่อยได้ดูแลก็ ทาน้ำมันหน่อยนะครับทาน้ำมันหน่อยผมก็ใช้น้ำมันโซล่านี่แหละนะ เพราะว่ามีดผมมันเยอะ เหมือนปืนนะฮะเหมือนปืนกระบอกเป็นแสนนะครับยิงนัดเดียวโป้งนะฮะเก็บไว้นะเดี๋ยวไม่เกิน2 วันนะฮะสนิมขึ้น <laughs> กระบอกเป็นแสนนะฮะนะ อันนี้นะภาษาอะไรนะครับเป็นอะไรอ่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็น เศษนะเป็นขยะอุตสาหกรรมพูดง่ายๆนะครับนะ เป็นอะไหล่ ที่ว่าใช้งานแล้วนะครับ ฟันไม้ได้หมดนะครับนะ คมเนี่ย ชนิดที่ว่า ได้หมดนะ ดำรงชีพได้ดำรงชีพในป่าได้สบายมากนะฮะทั้งสองแบบนะฮะ แล้วแต่ใครจะชอบนะฮะ แต่ว่าทรงโบวี่น้ำหนักนี่น้ำหนักจะดีกว่านะฮะน้ำหนัก จะดีกว่าถ้าอันนี้เอาดอเนี่ยครับนะเป็นมีดพกกึ่งใช้งานนะครับนะ เป็นมีดพกกึ่งใช้งาน รับรองว่าฟันไม้ไผ่เอามาหลามข้าวได้เลยนะครับนะอันนี้เรื่องความคมนี่หายห่วงสบมยหนะสบายมากอย่าห่วงเรื่องคมเนี่ยนะครับ ตอนนี้มาเรื่องแข็งนะครับเรื่องแข็ง เนี่ย ก็มาตรฐานอุตสาหแกะนะครับไม่รู้นะครับผมก็ยังไม่ได้ทดสอบ หนักๆเลยนะครับไอ้มีดก้านวาวนะครับส่วนมากมันจะคมนะฮะแต่ว่าแข็งนี่มันจะเหล็กแบริ่งนะครับ เหล็กแบริ่งนี่จะแข็งนะทดสอบมาหลายเวอร์ชั่นละ มีดเล็กเหล็กแบริ่งนะแต่อันนี้มีดเล็กเหล็กก้านวาวนะมันจะสู้มีดเล็กเหล็กแบริ่ง ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับนะ ถ้ามันไม่สู้ถ้ามันยังไม่ผ่านมาตรฐานก็ ยังไม่ขายนะครับนะ ก็เก็บไว้ก่อนนะฮะถ้ามันผ่านนะพี่เห็นว่ามัน โอเคแล้วนะพี่ซื้อหาไปได้นะครับราคานี้ละนะ ถูกที่สุดละผมทำนะ มีดก้านวาวเนี่ยนะครับนะ 1,800 บาทนะครับรีบนะครับ ให้รีบหน่อยมีแค่24เล่มนะครับอันนี้เป็นตะปูนะครับตะปูขนาด3นิ้วนะครับ ลองให้ดูเป็นอย่างๆนะตะปูขนาด3นิ้วนะครับอันนี้ ตะปูสมัยผมเป็น ผู้รับเหมาก่อสร้างละอันนี้ นะครับ ก็ เห็นกระเด็นนะครับ ระวังนะหลับตาหน่อยดิ
ใส่แว่นแล้วครับ
นี่ก็ สบายมากนะครับอันนี้นะ ก็ ผ่านมาตรฐานอุตสาหแกะนะครับนะ เรื่องตะปูเนี่ยมีดเล็กมีดใหญ่มีดดาบมีดสั้นมีดยาวนะครับ ต้องผ่านมาตรฐานของผมเพราะว่าสูตรชุบนี่สูตรเดียวกันนะครับนะ สูตรชุบนี่สูตรเดียวกันนะไม่ว่าเล็กว่าใหญ่นะครับนะเป็นสูตรเฉพาะนะฮะ สูตรเฉพาะของกลุ่ม มีดและดาบเมืองรถม้านะครับนะครับผมอันนี้ อย่าถามว่าชุบยังไงนะครับไม่บอก ครับผม อันนี้ผ่านไปแล้วนะมีดเล็กเหล็กแบริ่งนะครับอันนี้พี่ เอ้ยมีดเล็กเหล็กก้านวาล์วนะครับ อันนี้ ก็เป็นมีดเล็กเหล็กก้านวาล์วทรงอีเน็ปนะฮะอีเน็ปไทย ดูมันจะสู้โบวี่ได้ไหมนะครับเอาประชันกันเลยละนะ
อันนี้ใส่ย่ามได้ด้วยเนาะ พอดีเลย
ครับทรงไทยกับทรงนอกนะครับนะไม่ต่างกันนะครับของไทยก็มีดีเหมือนกันนะ ครับผม ครับอันนี้เหมาะขว้างเนี่ยโอ้โหเนี่ยผมลองขว้างดูแล้วนะ ผมลองขว้างดูแล้วปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลยระยะ3 เมตรเนี่ยครับเรียบร้อยเลยนะฮะนะ ขว้างแบบไหนก็ปักนะครับระยะ39เนี่ยนะครับมีดเนี่ยถ้าขวานนี่ระยะ49นะครับนะ ฝึกเอาแต่ว่าเสียดายมันนะครับกลัวเวลาตกพื้นกลัว มันถลอกปอกเปิกเผลอๆแตกนะฮะนะอันนี้เป็นปอกทองเหลืองนะครับเนี่ยปอกทองเหลืองนะฮะอันนี้นะ อันนี้นะถ้าจะให้เป็นมีดหมอเลยก็เขียนยันนะ นะโมพุทธายะนะมะพะทะนะเมตินะสิวังพมมามะอุนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น พามานาอุกะสะนะทุนะอสังวิสุโลปุสะภุคะ นะครับผมจะเขียนไว้อย่างเงี้ยครับ เป็นหัวใจพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์นะครับแล้วก็ อิติปิโส9ห้องนะครับแล้วก็เป็นพาหุงนะครับ พาหุงหัวใจพาหุงนะครับนะ ก็ ถ้ามีพระอาจารย์ที่เรานับถือดีๆนะครับ ที่ว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยเราก็ให้ท่านอธิษฐานจิตอีกทีก็ จะกลายเป็นเทพศาสตราเลยว่างั้นนะครับ ทั้งความคมความแข็งนะครับ นะอันนี้ก็ เรื่องตะปูนี่มันชิวๆนะครับเด็กๆนะครับนะเด็กๆนะครับเรามา เอาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะอันนี้เป็นลวดหนามนะครับลวดหนามนี่เป็น อะไรที่แข็งนะครับแข็งครับ แข็งมากทีเดียวแหละนะลวดหนามนี่นะ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดู นี่นะครับ ประชันกันเลยมีดฝรั่งกับไทยเนาะคนละหมัดเลยเนาะ ว่าไง
<chuckles>
บัวขาวกับอะไรเนี่ยบัวขาวกับอะไร นี่นะครับ เป็นอย่างๆมาเลยนะครับอันนี้ โอเคเนาะ อันนี้เลยนี่นะโซ่นะนี่โซ่นะครับนี่นะ โซ่มัดประตูนะครับนะฮะ ก็ไม่ใหญ่มากนะครับก็พอได้เหมือนกันนะครับก็ตัวมันเล็กนะครับนะ ตัวมันเล็กน้ำหนักมันเบาก็ต้อง อย่างว่านะอย่าไปเวอร์เกินไปเอามันพอทำได้ก็พอนะฮะ อันนี้ไม่ใช่การโชว์นะครับการนี้มันเป็นการทดสอบนะครับผ่านไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านก็อย่าไปซื้อ <laughs> ครับผม ถ้าผ่านนี่แสดงว่าดีนะ ดีนะครับนี่นะ ผ่านนะครับนะผ่านอันนี้ไทยนะ ฝรั่งไปละเดี๋ยวไทย ว่าไปเลย ใครว่ามีดทรงไทยมันไม่แข็ง ครับอันนี้โอเคนะ บอกว่าชิวๆผ่านสบายสบายนะฮะ ก็จะเอาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้น็อตเลยนะน็อตเลยนะฮะน็อต6น็อต9 มิลนะครับนะน็อต9 มิลนะครับอันนี้เป็นน็อตยาวเลยนะครับเนี่ยนะ น็อตยาวเลยผมซื้อมาเนี่ยเชื่อมติดกับเนี่ยไงครับ ติดกับบางทีเขาสั่งอะนะ เชื่อมติดกับกั้นแล้วก็มีน็อตขันนะครับนี่ซื้อยาวๆมา เดี๋ยวตัดให้ดูเลยนะตัดให้ดู เอาฝรั่งก่อนนะ ฝรั่งก่อน นี่ครับถ้าไม่ผ่านก็ไม่เอามาขายนะครับไม่ผ่านก็ไม่เอามาขายนะครับ นะ ต้องผ่านนะครับต้องผ่านมอก.นะครับ มีดก้านวาวเนี่ยมันเนื้อเหล็กเนี่ย ผมบอกเลยนะเนื้อเหล็กเนี่ย 40% นะครับของไอ้มีดดีๆนะ มีดดีๆเนี่ย ความเยี่ยมยอดของมันนะครับมีดเล่มหนึ่งที่ว่าเป็นมีดดีนะครับเหล็กนี่ช่วยได้ 40% นะฮะนะ ผมบอกให้ตามจริงเลย อีก 60% นะครับของความแข็งของมีดนะครับอยู่ที่คนนะฮะ อยู่ที่คนตีคนชุบนะฮะ สูตรการตีการชุบนะครับผม สูตรใครสูตรมันนะครับผมสูตรใครสูตรมัน บ้านใครบ้านมันว่างั้นเถอะนะ ก็อยู่ที่คนชุบ คนตีคนเนี่ยกลุ่มของผมเนี่ยระดับเกจิทั้งนั้นนะครับนะทีมงานมีดและดาบเมืองรถม้านะครับไม่ใช่ผมเนี่ยเก่งคนเดียวนะครับนะ ทั้งเซตเลยนะครับนะร่วมทีมร่วมใจกัน สูตรใครสูตรมัน ครับ ก็ อันนี้เหล็กสองหุ่นนะ อันนี้ค่อนข้างอันตรายนี่นะ อันนี้ผ่านนะครับเนี่ยนะผ่านเลยนะครับเนี่ยนะเนี่ยครับ อันนี้มีดเหน็บนะฮะมีดเหน็บก้านวาวนะครับขนาด6 นิ้วนะครับอันนี้เหล็กก่อสร้างนะครับ6 มิลนะครับ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งอ่ะอันนี้สุดท้ายแล้วนะครับนะ นี่ครับ นะ อันนี้เหล็กแป๊บนะครับเหล็กแป๊บ นี่ ดูเลยครับเนี่ยฮะ ไม่ใช่ว่ามวยไทยเก่งอย่างเดียวนะครับมีดไทยก็เก่งนะครับอันนี้มีดทรงนอกนะครับมีดทรงนอกอันนี้มีดทรงไทยนะครับ นะฮะดูใกล้ๆนะครับถ่ายนะครับไม่มีร่องรอยนะครับนะ อันนี้ก็คือมีดเล็กเหล็กก้านวาวนะครับราคา 1,800 บาทนะครับอันนี้มีอยู่2 โหล 24 เล่มนะครับผมอันนี้มีอยู่ เท่าไหร่นะ
7 เล่ม
7 เล่มนะครับอันนี้นะมีอยู่7 เล่มนะครับนะ อันนี้มีอยู่24 เล่มนะครับราคาเท่ากันนะครับนะ ราคาเท่ากันคุณภาพเท่ากันนะครับนะ เนี่ยครับทำจากเหล็กก้านวาวแบบนี้ครับนะ ชุบโดยกลุ่มมีดและดาบเมืองรถมานะครับนะสูตรช่างแกะลำปางนะครับนะอยากได้ก็ สั่งเข้ามานะครับรีบหน่อยนะครับรีบหน่อยนะครับ
เอาลองเอามีดใหญ่ช่างแกะที่จะไปโชว์ที่บ้านมาให้ดูหน่อยแป๊บ
อ๋อมีดนี่เหรออยากเห็นเหรอ
เออ <laughs> มันเป็นยังไง
อันนี้เป็นมีดแลมโบ้ของช่างแกะนะครับเนี่ยครับแลมโบ้ครับอันนี้เป็นเขามงกุฎนะฮะอันนี้เอามาอวดนะครับเอามาอวดนะฮะ อันนี้เมียขอไว้ <laughs> เมียขอไว้จะเอาไปโชว์ที่บ้านนะครับเนี่ย ขนาดนี้เลยนะครับนะเนี่ยฮะ นี่ครับอันนี้ช่างทำด้ามนี่เอ่ยชื่อได้เปล่าอะ เนาะ ช่างจักริดก็แล้วกันนะจักริดเนาะ
ช่างฝีมือ
ช่างจักริดช่างฝีมือนะทำไอ้ด้ามมีดด้ามอะไรให้ช่างแกะนะครับนะ นะครับ
เหมือนดาบเลยนะ
อันนี้ 10,000ขายไหม
ไม่ขายครับ ก็จะเอาไปโชว์ไว้ที่บ้าน
15,000เหรอ เนี่ยครับ อันนี้เป็นเขากวางใหญ่เลยนะครับนะขนาดนี้นะครับ
เขากวางม้าเนาะ
ผมทำ <laughs> อันนี้เอามาโชว์นะฮะอันนี้ เมียขอไว้ช่างครับวันนี้ขอ2เล่มให้ไปเล่มเดียวพอครับผม ก็มีดเขากวางนะครับเขากวางที่สั่งไว้ผมก็ทำออกมานะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายรูปให้คนที่สั่งผมไว้ก่อนนะครับมีอยู่ 14-15 ท่านนะครับ มีดออกมาประมาณ 6-7 เล่มแค่นั้นนะครับ ให้คนที่สั่งจองไว้ก่อนดูนะครับเดี๋ยวถ้าเขาดูแล้วมันหลุดจองแล้วผมจะเอามาลงคลิปนะฮะนะเดี๋ยวถ้าเอาลงคลิปก่อนจะแย่งกันอีกนะอันนี้เป็นแลมโบ้นะครับแลมโบ้นะฮะแลมโบ้ขนาดนี้ครับ อันนี้เขาขนาดนี้อยากจะเห็นตัวมันเนาะ สงสัยสูงกว่าม้าอีกนะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ขออำลาก่อนนะครับนะก็สนใจก็รีบสั่งมาอย่าลืมกดติดตามนะครับนะ ช่างแกะนะครับ
ไลน์มาด้วยครับ
ไลน์มาเบอร์ 0899547220 ถ้าโทรมาแล้วค่อยไลน์นะครับไม่ต้องลงในช่อง ID ไลน์นะครับนะ เพิ่มเครื่องเข้าไปเลยนะครับนะ เจอกันแน่สวัสดีครับ